ประเภททฤษฎีก่อนนะคะ เป็นโครงงานประเภททฤษฎีก่อน จริงๆหลักๆเนื้อหาของโครงงานก็ ไม่เยอะหรอกลูกประมาณไม่เกิน 30-40 หน้าอะไรเงี้ยพอสัก40หน้าเขาก็ไม่ค่อยอ่านกันแล้วอ่ะเพราะว่ามันจะหนานะคะเพราะนั้น ถ้าเกิดเราช่วยกันทำอะไรเงี้ยก็น่าจะง่ายขึ้น อ่ะ โอ้ยเลย หลุดไปไกล อันนี้เป็นโครงงานประเภททฤษฎีก่อนก็เหมือนเดิมเหมือนกับอันที่เคยให้ดูว่าผลการดำเนินการศึกษาเขาทำยังไงนะคะตอนที่1ตอนที่2อันนี้ก็คือเขาเอามาจากตัวกระดาษ ตัว paper นะคะแล้วก็เอามาพิมพ์ให้แบบให้สวยงามเฉยๆตามขั้นตอนที่เขาทำทีนี้เวลา เราเอามาพิมพ์ใช่ป่ะพิมพ์เสร็จแล้วเป็นขั้นตอนที่สวยงามตัว paper ตัวกระดาษที่เราเขียนมือรับมือไว้แล้วเอาไว้ไหน อย่าทิ้งนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวกระดาษทั้งหมดนะคะรวมถึงโครงงานประเภททฤษฎีด้วยนะลูก ตัวโครงงานประเภทประดิษฐ์ด้วยนะตัวกระดาษทั้งหมดค่ะเด็กๆจะต้องเอามาใส่ในภาคผนวก นะคะภาคผนวกจะต้องใส่ ประวัติผู้จัดทำจริงๆบางโครงงานเขาก็ไม่ใส่กันเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะประวัติผู้จัดทำอาจจะแนะนำแค่คร่าวๆว่าวันเดือนปีเกิดไม่ต้องใส่ใส่แค่อยู่โรงเรียนอะไรแล้วก็ประวัติการศึกษาเป็นยังไงนะคะประมวลภาพการดำเนินการศึกษาเนี่ยลูก พวกตัวกระดาษอะนะคะก็ใส่ลงไปในภาคผนวกได้ว่าแบบเฮ้ยเราทำจริงนะคิดมือจริงๆไม่ได้มั่วหรือว่าใช้โปรแกรมมานะคะประมาณนี้สำหรับโครงงานทฤษฎีนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เริ่มมีเพื่อนบางกลุ่ม มาถามแล้วว่าแบบโครงงานนี้หนูทำแบบนี้แบบนี้ได้ไหมนะคะเพื่อนก็เขียนออกมาเป็น paper เขียนแบบเหมือนทดทดทดใส่กระดาษมาก่อนได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวครูขอตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งนะคะแล้วก็เด็กๆค่อยเอาไปจัดพิมพ์เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปแป๊บนึงนะ แล้วก็ไอตัวงานที่เป็นกระดาษอะค่ะลูกเดี๋ยวทุกแผ่น นะเก็บไว้ ก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อย เอามารวบรวมมาให้ครูดูในวันที่13นะคะอีกครั้งในวันที่13อีกครั้ง โอเคนะแป๊บนึงนะ หาตัวไฟล์ที่เป็นอันนี้ไม่เจอ เดี๋ยวครูเปิดบทที่4ให้ดู เนี่ยนะคะ อันนี้คือลักษณะของโครงงานประเภท ประดิษฐ์ใช่ป่ะ โครงงานประเภทประดิษฐ์ อันเนี้ยเขาเอาบทที่3กับบทที่4มารวมกันนะคะ แต่ว่าฟอร์มโครงงานของเราก็คือ ถ้าเป็นแบบพวกวิธีการดำเนินงานนะคะ หรือผลการดำเนินงานอะไรเงี้ย เราจะอยู่ในบทที่4โอเคป่ะ ก็ ให้เด็กๆใส่ไปว่าเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ให้พร้อมนี่เขาก็ถ่ายรูปวัสดุอุปกรณ์มานะคะ แล้วก็ อธิบายไปทีละขั้นตอนพร้อมกับใส่รูปประกอบไปด้วยแบบนี้นำกระดาษที่ตัดแล้วมาม้วนเป็นรูปทรงหลอด เริ่มจากมุมใดมุมหนึ่งนี้นะคะ เมื่อม้วนจุดปลายกระดาษนำมาทากาวนี้ ทำซ้ำ ก็เป็นรูปไปเรื่อยๆ ติดกาวกับหลอดไฟ อันนี้เขาทำโคมไฟเนาะ นำหนังสือพิมพ์ที่ม้วนแล้วมาเรียงทีละชั้นก็ค่อยๆถ่ายไปนะคะลูกทีละขั้นตอน เนาะเสียบปลั๊กก็จะได้แบบนี้ได้โครงงานแล้ว ทีนี้ ในบทที่4ค่ะ ของเราจะต้องเพิ่มตัวของ เพิ่มตัวของแบบประเมินไปด้วย ของเขาใส่แค่วิธีการทำว่าทำยังไงได้อะไรใช่ป่ะ แต่ของเราจะต้องเพิ่มในตัวของ แบบประเมินความพึงพอใจ นะคะ แบบประเมินความพึงพอใจไปด้วย โอเคป่ะ เพิ่มตัวของแบบประเมินความพึงพอใจไปด้วยว่า แบบประเมินความพึงพอใจของเราเนี่ยเอาผลงานเนี่ยไปให้เพื่อนได้ทดลองใช้เพื่อนมีความรู้สึกยังไงบ้างกับผลงานนี้ ผลงานเราเป็นไงใช้ความรู้คณิตศาสตร์ไหมนะคะ วัสดุเป็นไงแข็งแรงคงทนไหม ความสวยงามเป็นยังไงนะคะ ความพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะคะ ตาม5คำถาม ที่ครูให้ไปคิดมาให้ถามเพื่อน โอเคป่ะ เพิ่มแบบประเมินความพึงพอใจลงไปด้วยนะคะ อันนี้เขาก็เขียนบรรยายมาเฉยว่าเราได้ทำอะไรบ้างนะคะ ลดปริมาณขยะ ปลูกจิตสำนึกให้รู้คุณค่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อันเนี้ยไอ้พล็อตเนี้ยเราสามารถเขียนลงไปได้ในโครงงานของเรานะคะ แต่ว่า หลักๆแล้วอันนี้ยังไม่ต้องเขียน เพราะว่ามันต้องเขียนขั้นตอนสรุปขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ หลังจากที่เราทำแบบประเมินความพึงพอใจแล้ว เพราะนั้น เพราะนั้นสำหรับโครงงานประดิษฐ์ เนาะสำหรับโครงงานทฤษฎีเนี่ยน่าจะ แบบแยกกันคิดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ทำแยกกันได้หมายถึงแบบเธอแบ่งทำวันนี้นะฉันทำวันนี้นะฉันทำวันนี้นะได้แต่สำหรับโครงงานประดิษฐ์นะคะสำหรับโครงงานประดิษฐ์เนี่ย สิ่งที่ครูอยากได้อันแรก ก็คือ แบบประเมินความพึงพอใจ นะคะผ่าน แบบประเมินความพึงพอใจนะผ่าน Google Form เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูจะสอนทำอาทิตย์หน้า นะลูก เห็นปะแบบประเมินความพึงพอใจผ่าน Google Form นะคะเดี๋ยวครูจะสอนทำในอาทิตย์หน้าเนาะเพราะว่าเด็กๆที่เป็นโครงงานประดิษฐ์นะคะลูกจะต้องทำแบบประเมินความพึงพอใจอันเนี้ย นะคะส่งไปให้กับ ผู้ที่ใช้ หรือว่าผู้ที่เพื่อนๆอาจจะเป็นในห้องเราหรือว่าในหลายๆห้องก็ได้เราจะได้ผลลัพธ์ที่แบบเยอะขึ้นนะคะและ ที่สำคัญก็คือทุกกลุ่ม ก็จะต้องทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อโครงงานของเรานะคะในรูปแบบของ Google Form เหมือนกันแต่ว่าประเภทที่เป็นโครงงานทฤษฎีเนี่ยเขาจะเป็นแนวคำถามเดียวกันทั้งหมดนะคะเขาจะไม่ต้องแบบแยกคำถามเหมือนโครงงานประดิษฐ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงงานประดิษฐ์อ่ะมันต้อง ลักษณะคำถามมันต้องสอดคล้องกับสิ่งที่หนูประดิษฐ์ใช่ป่ะถ้าหนูทำลวดลายหนูก็ต้องถามเรื่องความสวยงามถ้าหนูทำโมบายโคมไฟหรืออะไรเงี้ยหนูจะต้องถามเรื่องความแข็งแรงคงทนถ้าเป็นโคมไฟเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ต้องถามคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยของวัสดุเข้ามาด้วยเพราะนั้นโครงงานที่เป็น ประเภทประดิษฐ์นะคะก็จะต้องแยกแบบคำถาม5ข้อของหนูจะต้องแยกออกไปตามประเภทหรือสิ่งที่หนูประดิษฐ์ โอเคปะแต่สำหรับโครงงานประเภททฤษฎีนะคะคนไหนที่ทำโครงงานประเภททฤษฎีก็จะเป็นแนวคำถามในลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงงานของเราใช้ความรู้คณิตศาสตร์ได้ดีไหมนะคะเนื้อหาโครงงานความยากง่ายของเนื้อหาที่เราเอามาใช้แล้วก็ รูปแบบของการสรุปออกมาเป็นทฤษฎีเนี่ยมันเข้าใจง่ายไหมนะคะคนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ไหมแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากการอ่านโครงงานของเรามากน้อยแค่ไหนนะคะก็จะถามประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเราเจอกันในคลาสรูมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาสอนทำนะคะเด็กๆทุกคนมีอะไรนะ Gmail ใช่ปะที่เป็นเมลโรงเรียนอยู่แล้วเพราะนั้นน่าจะทำได้นะคะเพราะว่าอย่างนี้ลูก พอเปิดมาใช่ป่ะปีนี้เป็น ปีแรก ที่เราจะต้อง present โครงงานของเรานะคะ present โครงงานของเรา ที่ด้านล่าง ตรงเขาเรียกอะไรวะ สวนลานวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หนึ่งพอเราทำโครงงานเสร็จครบทุกกลุ่มทำโครงงานสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะครูก็จะให้เราไปตั้งน่าจะเป็นวันศุกร์ นะคะไปตั้งอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็นำเสนอโครงงานของเราต่อคณะคุณครูนะคะ แล้วก็ น้องๆพี่ๆในโรงเรียนของเราว่าเนี่ยโครงงานของเราเนี่ยเป็นโครงงานที่ทำมาตลอด3ปีเป็นโครงงานสำหรับ ห้องพิเศษที่ประมวลความรู้คณิตศาสตร์ประมวลความรู้วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะก็เอาไปตั้งเป็นให้น้องเขาดูหน่อยก็ทำมาเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ไปโชว์ให้เขาเห็น เราอุตส่าห์ทำนะห้องอื่นไม่ได้ทำนะเราทำห้องเดียว แต่ว่าตอนแรกอะคิดว่าจะตั้งไว้ในห้อง อะไรวะในห้องศูนย์คณิตอะเคยเรียนห้องคณิตหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันจะมีห้องศูนย์คณิตอะจะเอาไปตั้งไว้ห้องนั้นแล้วก็ให้แบบคุณครูเขามาดูอะไรเงี้ยแต่ห้องนั้นอะพอเปิดเทอมมาห้องนั้นจะต้องใช้เป็นห้องเรียนด้วย ก็เลยไม่มีห้องเรียน ไม่มีที่จะตั้งก็เลยต้องเดี๋ยวต้องไปตั้งตรงลานวิทยาศาสตร์เดี๋ยวรายละเอียดจะบอกอีกทีว่า จะตั้งตอนไหนใครจะมาดูบ้างแต่ขั้นลำดับขั้นตอนแรกก็คือหนูต้องทำโครงงานให้เสร็จก่อนโอเคไหมให้มีชิ้นงานก่อนให้เป็นรูปเล่มให้ได้ก่อนนะคะส่วนคุณครูที่จะมาดูแน่ๆเลยหลักๆก็น่าจะเป็น ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็คุณครูท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการอย่างเงี้ยนะลูกนะ ก็อาจจะเป็นประมาณนั้นนะคะแต่เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวเราค่อยมาซ้อมพูดซ้อมอะไรกันอีกทีไม่ต้องเครียดเนาะตอนนี้ก็คือต้องทำโครงงานให้เรียบร้อยก่อนนะคะโอเคไหมโครงงานทฤษฎีอ่ะครูไม่เป็นห่วงครูเป็นห่วงโครงงานประดิษฐ์มากกว่าว่า หนูจะไปรวมตัวกันเนี่ยทำโครงงานได้ยังไงครูก็ยังงง แต่ว่า ถ้าเปิดเทอมมาแล้วนะคะหนูสามารถเอามาทำในคาบได้คาบโครงงานของเราเนี่ย เนาะหนูก็สามารถเอางานโครงงานประเภทประดิษฐ์หรือว่าอะไรเงี้ยเอาอุปกรณ์มาทำได้นะคะ ในห้องของเราในคาบของเราเพราะว่าเราจะได้ทำโครงงานเสร็จทันหรือว่าเป็นนอกเวลาก็ได้ถ้าหนูจะทำหนูก็มาแจ้งครูเดี๋ยวครูจะไปดูด้วยนะคะจะไปช่วยดูให้ โอเค อันนี้สงสัยไหมอันสำหรับงานของอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรนะคะยังไม่มีงานอะไรก็ให้ไปดำเนินการทำบทที่4กันคร่าวๆสำหรับโครงงานประเภททฤษฎีกลุ่มไหนสามารถทำได้ก็ทำเลยนะคะและสำหรับโครงงานประเภทประดิษฐ์นะคะเหมือนเดิมหนูจะต้องไปคิดคำถามมา5คำถาม เนาะแล้วอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวมาเตรียมทำแบบประเมินความพึงพอใจผ่าน Google Form กันนะคะ โอเคไหมไปเตรียมคำถามมาให้ครู5คำถามไม่ต้องส่งนะ5คำถามนี้เดี๋ยวครูจะ เช็คจากแบบประเมินความพึงพอใจอีกที โอเคนะคะ มีคำถามไหมสำหรับวันนี้ ค่ะนิรชา
หนูมีหลายคำถามอยู่ค่ะ อย่างแรกก็คือสรุปงานวันนี้ที่เรามีนี่คือพวกหนูจะต้องไปคิดคำถามใช่ไหมคะทุกโครงงานเลย
ถ้าเป็นทฤษฎีไม่ต้องค่ะเดี๋ยวครูเอาคำถามมาให้
โอเคค่ะ
เพราะว่าทฤษฎีประเภททฤษฎีมันต้องใช้คำถามเดียวกันแต่ถ้าเป็นโครงงานประดิษฐ์อ่ะหนูต้องไปคิดคำถามที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่หนูประดิษฐ์มาแต่ว่าก็ส่งมาแล้วนะส่วนใหญ่เหลือแค่ไม่กี่กลุ่มเองที่ต้องไปคิดเพิ่มอ่ะ
ทีนี้อาจารย์คะคือหนูเพิ่งนึกได้อะค่ะหนูเพิ่ง ส่งเมื่อคืน หนูจำไม่ได้ว่าอาจารย์ได้ให้ส่งหรือเปล่าถ้าเกิดแก้แล้วนะคะแต่ว่าหนูส่งใหม่เมื่อคืน
ให้ส่ง
โอเคค่ะแล้วมันขึ้นล่าช้าด้วยค่ะทีนี้อาจารย์ช่วยตรวจให้หน่อยได้ไหมคะคือหนูลืมจริงๆค่ะขออภัยค่ะหนูเลยไม่ได้ถามอาจารย์ก่อนส่ง
อ๋อว่ามันใช้ได้ไหมอ่ะเหรอ
เลย ใช่ค่ะถ้าไม่ได้หนูจะได้กลับไปแก้อีก
โอเคค่ะเดี๋ยวทักแชทมาได้ป่ะเดี๋ยวครูตรวจให้เพราะว่าถ้าจะตรวจมันต้องออกจากหน้านี้ต้องเข้ารหัสครูนะคะครู
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวทักแชทแล้วเดี๋ยวครูแก้แล้วครูส่งไฟล์กลับไปให้นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วก็สรุปคือวันนี้ ไม่มีการบ้านสำหรับ ไม่มีการบ้านแต่ว่ามีแค่คนที่ทำโครงงานประดิษฐ์จะต้องคิดคำถามไปให้อาจารย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแค่เตรียมคำถามเฉยๆแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวทำแบบ Google Form ผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะลูกอาทิตย์หน้าไม่ต้องเป็นโน้ตบุ๊กเพราะว่ามันทำผ่านโทรศัพท์ได้ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาสอนทำ Google Form กันนะคะ ค่ะว่าไงลูก
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับแล้วอย่างกลุ่มผมนะครับที่คิดคำถามไว้ไปตั้งแต่บทที่สามแล้วอะครับอาจารย์เราใช้อันนั้นได้ไหมอะครับ
ใช่อันเดียวกันค่ะคำถามอันเดียวกันเลยถ้ากลุ่มไหนคิดมาตั้งแต่บทที่3แล้วก็คือเราจะเอาข้อนั้นแหละลูกมาทำเป็น Google Form แค่นั้นเอง
งั้นก็พวกเราก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับนอกจากไปเขียนบทที่สี่
ใช่เราก็คือ ใช่นอนสบายไปเลยแล้วก็ไปเตรียมบทที่4ให้เรียบร้อย ครับถ้าใครคิดคำถามแล้วตั้งแต่แบบ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับโครงงานหนูก็เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ไปเตรียมบทที่4ไปลองหาอุปกรณ์ลองซื้ออะไรเงี้ยนะถ้าทำโครงงานประดิษฐ์ก็ลองซื้อมาก่อนแล้วก็ถ้าเปิดเทอมได้วันที่13ก็เอามาทำในคาบของเราก็ได้ครับ เพราะว่าครูใจจริงอ่ะครูก็เป็นห่วงครูไม่อยากให้หนูไปทำแบบรวมกันที่บ้านใครอะไรเงี้ยเดี๋ยวผู้ปกครองเขาจะเป็นห่วงเนาะช่วงนี้โควิด ว่าไงนิรชา
อาจารย์คะเราต้องทำบทที่สี่มาเลยเหรอคะ
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำแบบจดมาแบบไม่คือให้ไปเตรียมทำเฉยๆประเด็นก็คือว่าไม่ต้องแบบให้เรียบร้อยขนาดนั้นก็แค่ไปเตรียมมาเฉยๆแบบ
อ๋อ แบบ
เตรียมเท่าที่หนูเตรียมได้หมายความว่าถ้าหนูทำโครงงานประดิษฐ์หนูไปไหนไม่ได้เลยค่ะอาจารย์หนูไม่สามารถไปซื้อของได้หรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องนะลูกเอาเท่าที่หนูเตรียมได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราเจอกันตอนเปิดเทอมเราค่อยมาคุยกันอีกทีว่าถ้าเป็นโครงงานประดิษฐ์เราจะทำยังไงนัดเวลาทำกันในโรงเรียนอะไรเงี้ยนะคะลูกเพราะครูไม่อยากให้หนูแบบไปรวมตัวกันทำที่บ้านเพื่อนอ่ะมันช่วงนี้มันอันตรายเนาะมันโควิดด้วยแล้วก็ผู้ปกครองก็คงไม่สบายใจที่แบบจะให้คนนอกเข้าบ้านอะไรเงี้ย
หนู
เดี๋ยวเรามา
เพราะว่าหนูทำโครงงานทฤษฎีค่ะอาจารย์เห็นคุยกับเพื่อนเมื่อกี้เลย
อ๋อ โครงงานทฤษฎีก็ลองไปคุยกับเพื่อนดูเอาเท่าที่หนูพอทำได้ก่อนถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาถามก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวอาจารย์ลงไฟล์บทที่สี่ให้ใช่ไหมคะเป็นตัวอย่าง
ไฟล์อันนี้เหรอ
อืมแบบ
อ๋อบทที่4ของทฤษฎีใช่ป่ะได้เดี๋ยวลง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์คะถ้าสมมติทำมาแล้วเท่าที่ทำได้ก็ยังไม่ต้องส่งเหมือนเดิมใช่เออยังไม่ต้องส่งใช่ไหมคะ
ไม่ต้องส่งอะไรเลยลูกก็เขียนใส่กระดาษมาแล้วก็รวบรวมไว้แล้วก็พอ ลากเก้าอี้แล้วก็ถ้าเกิดเปิดเทอมได้ก็เดี๋ยวเอามาให้ครูดูว่าแบบถูกไหม หนูคิดยังไงอะไรเงี้ยลองเขียนคร่าวๆใส่กระดาษ A4 ธรรมดามาก่อนก็ได้
อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
รวบรวม โอเคมีคำถามอีกไหม ทีนี้ครูเป็นห่วงคนเดียวนภัส อยู่ไหมเนี่ย อุ้ยครูดูตรงไหนวะพอใช้โทรศัพท์แล้วก็ดูไม่เป็นว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนนภัสอยู่ปะนภัส เลยนภัสอยู่นภัสหลับแน่เลย สรุปว่านภัสเนี่ยอยู่กลุ่มใครไหมหรือว่าเพื่อนทำคนเดียว
อยู่กลุ่มผมครับ
อ่ะอยู่กลุ่มผมโอเค โอเคโอ๊ตอยู่กลุ่มผมก็คือจบเพื่อนมีกลุ่มแล้วนะโอเคแต่ว่าหนูก็อธิบาย เรา ไม่ต้องทำบอร์ดใช่ไหมคะฮัลโหลนี่มันยุค อันนี้แล้วไม่ต้องทำบอร์ดเดี๋ยวเราแบบ present เป็นอันนี้เลย PowerPoint เปิดจอขึ้นจบพูด ไม่ต้องทำบอร์ด
ได้ครับเลิศ
เราทำแบบอันนี้ไปเลย Canva แบบเอฟเฟกต์90 อันตีลังกา8ตลบเลยไม่ต้องทำบอร์ดลูกมันเปลืองเงินมันเปลืองเงินเปลืองทรัพยากรเนาะเราทำแค่ ใส่ PowerPoint ก็ได้ตามที่กลุ่มหนูสะดวกบางกลุ่มอาจจะใช้แบบ Canva ใช้โปรแกรมอื่นๆในการทำอะไรเงี้ยเนาะ ได้ค่ะเดี๋ยวเรา present ผ่านอันนั้นเอานะคะแค่เราไปตั้งโชว์ให้เขาดูในเรื่องของโครงงานตัวรูปเล่มหรือตัวทฤษฎีที่เราคิดออกมาได้ก็พอค่ะไม่ต้องทำเป็นบอร์ด3พับ8พับอะไรแล้วล่ะเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อย ก็วันนี้ไม่มีอะไรไม่มีการบ้านไม่ต้องเครียดอะไรนะคะ แค่ให้ไปเตรียมตัวสำหรับคำถามที่จะทำแบบประเมินความพึงพอใจแค่นั้นนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ถ้าใครมีโน้ตบุ๊กก็ทำในโน้ตบุ๊กก็ได้จะได้สะดวกแต่ถ้าใครไม่มีหรือไม่สะดวกก็สามารถทำในโทรศัพท์ได้นะ อยากให้ทำได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะให้ลองทำแบบสอบถาม แล้วก็ลองส่งให้เพื่อนตอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนรวบรวมข้อมูลด้วยในทีเดียวไปเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปพักได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ